สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอเจอกับผม หมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติม มวยมันสนั่นเมือง ประจำวันอังคารที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยช่อง ยี่สิบสี่ ทู ฟอร์ ยู ก็ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยรังสิตตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกา ไปจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณนะครับ โดยเสี่ยโบ๊ทพร้อมทีมงานเพชรยินดีครับ ก็เป็นผู้ประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่หนึ่งก้องฟ้าศักดิ์สมบูรณ์ มา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต่อให้หยกนาทีสอก้องเกียรติมา หนึ่งร้อยสิบแปด คู่ที่สอง หนึ่งอำนาจอึ่งอุบล เจอกับเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็ง ที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เท่ากัน ส่วนคู่ที่สามคู่ที่สามเป็นการป้องกันแชมป์ ทู ฟอร์ ยู รุ่นไลท์ฟลายเวท ระหว่าง แชมป์แหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์ เปิดโอกาสให้จิ๊กซอว์ออโต้อาวันมวยไทยเป็นผู้ท้าชิง ในพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์เท่ากัน ส่วนคู่เอกฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิต เจอกับต้มยำกุ้งสสปกรณ์ ที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ ครับ ครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์มวยมันสนั่นเมือง ทั้งสี่คู่ หมอมวยบ้านนอกก็ขอกำลังใจ ขอแรงเชียร์จากแฟนมวยทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขอแนะนำมวยพักยก พี เค สองสี่ ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก พี เค สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี เค สองสี่ แอท พี เค สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่หนึ่งก้องฟ้าศักดิ์สมบูรณ์ มา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต่อให้หยกนาทีสอก้องเกียรติมา หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ ก้องฟ้านี่ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางโรโต้รอบวก ซ้อมกับทีมงานเพชรยินดีครับ ฟอร์มสามครั้งล่าสุดก็มีชนะน็อกยกสามเที่ยวพยัคฆ์ แพทองเจริญยนต์ที่เวทีจิตเมืองนนท์ ชนะคะแนนน้องแชมป์ คูออสสายพลิ้วที่เวทีมวยรังสิต ล่าสุดชนะคะแนนหยกนาทีสอก้องเกียรติคู่ชกวันนี้ที่เวทีมวยรังสิตครับ ครับส่วนน้ำเงินก็เป็นคู่ปรับเก่าหยกนาทีสอกองเกียรตินี่ก็เป็นมวยไฟเตอร์เข่าเดินเปิดเกมเชิงไม่สนชนลูกเดียวนะครับ ประเภทเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีมีลูกขึ้นตลอดปอดใหญ่ปลายแรงนะครับกล้าแลกกล้าลุย ฟอร์มสามครั้งล่าสุดก็ชนะน็อกยกสาม เพชรราเชนศักดิ์วิเชียรที่เวทีมวยรังสิต แพ้คะแนนก้องฟ้าศักดิ์สมบูรณ์คู่ชกวันนี้ที่เวทีมวยรังสิตล่าสุดก็ไปชนะคะแนน ภูฟ้า โชติบางแสนที่เวทีมวยรังสิตครับ รูปเกมที่น่าจะเป็น ทั้งคู่นี้ชกกันมาล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน ปี หกหก นะครับ ที่น้ำหนักพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์เท่ากัน รูปเกมนั้นแดงก้องฟ้าตั้งรับจับทางเตะขวาต่อยขวา น้ำเงินหยกนาที สอกก้องเกียรติเดินเปิดเกมปั๊มรัดฟัดตี จนเสียงระฆังดังยกสุดท้าย ผล ไล่ไม่ทันครับ เป็นทางด้านก้องฟ้าชนะคะแนนลงมาแบบคาใจของฝ่ายหยกนาที วันนี้มาเจอกันอีกรอบหนึ่ง แดงก้องฟ้า จึงต้องต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์เพื่อความเหมาะสมครับ ส่วนตัวผมยังมองว่าหนึ่งปอนด์ยังคงไม่น่าจะมีผลครับ ผมมองว่าแดง ก้องฟ้าศักดิ์สมบูรณ์ จะอาศัยเหลี่ยมมวยดักเตะขวาต่อยขวา ชิงทำก่อนและป้องกันเข่าแบบตีหัวเข้าบ้าน นะครับโดยเฉพาะอาวุธลับ ศอกกลับก็น่าจะมีโอกาสทำงานอีกครั้งหนึ่ง ผมให้แดงก้องฟ้าศักดิ์สมบูรณ์ เป็น ตัวน่าจะชนะครับ มาถึงคู่ที่สองครับ หนึ่งอุบล อขออภัยครับหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลครับ เจอกับเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่ากัน ทางด้านหนึ่งอำนาจนี่ก็เป็นมวยฝีมือสูงยาวเข่าดักเสียบดักแทงเตะขวาต่อยขวา นะครับฝีมือตั้งรับจับทางโรโต้รอบวก ฟอร์มสามครั้งล่าสุดก็มีชนะคะแนนเพชรสองเล ราวัยมวยไทยที่เวทีราชดำเนินแพ้ดกยกสาม ลูกกอกเพชรพอหลักบุญที่เวทีมวยรังสิต ล่าสุดชนะคะแนนพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยที่เวทีราชดำเนิน ส่วนน้ำเงินครับเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งนี่ก็ เข่าอาชีพเดินเปิดเกมปั้มรัดฟัดตีมีลูกขึ้นตลอดปอดใหญ่ปลายแรง ฟอร์มสามครั้งหลังนี่ก็มีชนะสองแพ้หนึ่งพอๆกันนะครับ มีชนะน็อกยกสามเพชรน้ำหนึ่ง วีรยุทธฟาร์มที่เวทีมรังสิต แพ้คะแนนสิงห์อีสานออุดอุดรที่เวทีมรังสิต ล่าสุดก็ชนะคะแนนเรนเจอร์ไฟเตอร์มวยไทยที่เวทีมวยรังสิตครับ รูปเกมที่น่าจะเป็น แดงหนึ่งอำนาจอึ่งอุบล เข่าดักเสียบดักแทงเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางโรโตรอบวกเหลี่ยมมวยจัดจ้าน ส่วนน้ำเงินเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งนี่ เข่าอาชีพเดินเปิดเกมนะครับเชิงไม่สนชนลูกเดียว ถ้าจะชนะนี่ก็ต้องรอไปปลายแต่ว่าต้องลงทุน เดินเข้าหานะครับเพื่อจับตีเข่าให้ได้ แต่ผมมองว่าแดงหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลจะอาศัยเหลี่ยมมวยดักเสียบดักแทงชิงทำก่อนและป้องกันเข่าโดยการหักเหลี่ยมเททิ้ง จะเบียดเอาชนะน้ำเงินเพชรอลังการ ได้ท้ายๆครับ ชอบไปที่ แดงครับหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลครับ ไปกันต่อคู่ที่สามเลยครับ คู่ที่สามเป็น เป็นการป้องกันแชมป์ ของ ทู ฟอร์ ยู นะครับรุ่นไลท์ฟลายเวทหนึ่งร้อยแปดปอนด์ ระหว่างเจ้าของแชมป์แหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์ เปิดโอกาสให้คู่ปรับเก่าจิ๊กซอออโต้อาวันมวยไทยเป็นผู้ท้าชิงครับ แดงแหลมโพนี่ก็เป็นเจ้าของแชมป์ไลท์ฟลายเวทหนึ่งร้อยแปด ทู ฟอร์ ยู ฝีมือเข่าในเหนียวแน่นนะครับ ซ้อมสิงห์มาวิน ก็ประเภทปั้มรัดฟัดตีมีลูกฮืดตลอดปอดใหญ่ไปแรงครับ ฟอร์มซ้ำฟอร์มสามครั้งล่าสุดนี่ก็ชนะคะแนนเหนือพยัคฆ์ไฟเตอร์มวยไทยที่รังสิต แพ้คะแนนมังกรเพชร ไซมูลสนุกเกอร์ที่เวทีราชดำเนิน ล่าสุด ชนะคะแนนจิ๊กซอออโต้อาวัน ผู้ชกวันนี้ที่เวทีมวยรังสิตครับ ส่วนน้ำเงินจิ๊กซอออโต้อาวันมวยไทยนี่ประเภท ไฟเตอร์นะครับเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดหนักหน่วงรุนแรงทุกลูก เข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดฟัดตีมีลูกฮึดตลอดปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุย ครับฟอร์มสามครั้งหลังก็ชนะน็อก ยกหนึ่ง พลอยอภิชาติสจโต้งปราจีนที่เวทีจิตเมืองนนท์ชนะคะแนนเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยที่เวทีจิตเมืองนนท์ ล่าสุด ก็แพ้คะแนนคู่ชกวันนี้แหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์ที่เวทีมวยรังสิตครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็น ทั้งคู่เคยชกกันมาสองครั้งครั้งแรกยี่สิบตุลาหกห้าแหลมโพชนะคะแนนแบบคู่คี่สูสี ครั้งที่สองเมื่อสิบสี่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็มีแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์เป็นเดิมพัน จบเกม ต่างฝ่ายต่างมั่นใจผลกรรมการให้แดงแหลมโพ รักษาแชมป์ไว้ได้ครับ สองต่อหนึ่งเสียงนะครับแบบคาใจของฝ่ายทางจิ๊กซอว์นะครับ จึงต้องมีวันนี้ครับเป็นครั้งที่สามแล้วก็มีเข็มขัดแชมป์ไลท์ฟลายเวท เป็นเดิมพันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับผมมองว่ารูปเกมก็น่าจะเป็นแบบเดิมๆก็คือแดงแหลมโพอาศัยรูปร่างที่สูงยาวกว่าปั๊มรัดฟัดตีกินเหลี่ยมกินทรง ด้วยรูปร่างที่ใหญ่กว่านะครับตีเข่าเห็นได้ชัดกว่าครับ ผมชอบแดงครับยังชอบแดงแหลมโพ สิทธิ์คุณวสันต์นะครับ น่าจะเป็นรูปแบบเดิมๆครับ ไปต่อกันคู่ที่สี่ครับซึ่งเป็นคู่เอกประจำวันนี้ฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิต เจอกับต้มยำกุ้งสสปกรณ์ที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ แดงฟุกน้อยก็ประเภทเข่าอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีเก๋าเกมเป็นรุ่นพี่กระดูกดีกว่าครับ ฟอร์มสามครั้งล่าสุดนี้ก็ มีแพ้คะแนนเอ็กตร้าเพชรชมพูที่เวทีมวยรังสิต แพ้คะแนนมรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าที่เวทีราชดำเนิน ล่าสุดชนะคะแนนเพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนที่เวทีมวยราชดำเนินครับ ส่วนน้ำเงินต้มยำกุ้งสสปกรณ์นี่ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดี เตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับจับทางโรโตรอบวก ความสามครั้งล่าสุดก็มีชนะคะแนนสมิงดำชออาจารบุญ ที่ศึกเกียรติเพชรสัญจร แล้วก็แพ้คะแนนชัยสสต้อยแปดริ้วที่เวทีมวยรังสิต ล่าสุดชนะน็อกยกสามหนึ่งอุบลออัจฉริยะที่เวทีมวยรังสิตครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นครับ คู่นี้ก็ถือว่านอกกับในซ้ายกับขวา แดงฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิต ประเภท รุ่นพี่เก๋าเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตี น้ำเงินต้มยำกุ้งสสปกรณ์ รุ่นน้อง ตั้งรับจับทาง เป็นมวยซ้ายดักเตะซ้ายศอกซ้ายอันตรายครับต้นๆน้ำเงินต้มยำกุ้งน่าจะทำได้ดีกว่าเพราะว่าเก่งวงนอก ส่วนแดงฟุกน้อย เป็นมวยเข่าถ้าจะชนะต้องลงทุนเดินเข้าหานะครับ จับคอตีเข่าให้ได้ แต่ผมมองว่าน้ำเงินต้มยำกุ้งจะอาศัยลูกเตะซ้ายดักเตะดักเสียบดักแทงชิงทำก่อน แล้วป้องกันเข่าประคองเกม จะเบียดเอาชนะรุ่นพี่ได้ท้ายๆครับ ก็ชอบที่ต้มยำกุ้งครับน้ำเงินครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ มวยมัน สนั่นเมือง ประจำวันที่ ห้า กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปฟัง ไปดูสรุปมวยรักมวยชอบมวยมันสนั่นเมืองวันนี้นะครับ หมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำสำหรับเชียร์มวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปรุ่นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยขอแนะนำมวยพักยก พี เค สองสี่ ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก พี เค สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี เค สองสี่ แอท พี เค สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่า หมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปกันครับสรุปมวยรักมวยชอบมวยมันสนั่นเมืองประจำวันอังคารที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก แดงก้องฟ้านะครับคู่ที่หนึ่งผมให้แดงก้องฟ้าศักดิ์สมบูรณ์ เป็นมวยน่าเล่นครับ เหลี่ยมมวยสมองมวยดีกว่าครับ คู่ที่สองก็ยังให้แดงครับหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลเป็นมวยเด็ดตัวที่หนึ่ง ได้สูงได้ลอยเข่าแรงแซงไปปลาย คู่ที่สามก็ยังให้แดงครับแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์เป็นมวยเด็ดตัวที่สอง ทรงมวยเหลี่ยมมวยดีกว่าครับ คู่ที่สี่ให้น้ำเงินครับต้มยำกุ้งสสปกรณ์เป็นมวยหน้ารองครับ ซ้ายผ่านตลอด ครับรายการมวยถ้ามีการเปลี่ยนแปลง หมอมวยก็จะแก้ไขเพิ่มเติมข้อมูล ทาง Facebook ให้นะครับ ทาง Facebook มวยหมอมวยบ้านนอกนะครับวันชกหลังช่างก็อย่าลืมติดตามครับเช้าวันชกหลังช่างนะครับทาง Facebook หมอมวยบ้านนอกครับ ครับผมสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับผลการวิจารณ์อาจจะถูกบ้างผิดบ้าง ถ้าเห็นด้วยก็ตามได้แต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากัน ขอให้เซียนมวยทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ